สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่สนุกๆกันเนาะ มาเช็คพลังงาน คนรักของคุณ คนที่มีประเด็นกัน คนที่หันหลังให้กันไป คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกเขาเป็นยังไง เรามาเช็คพลังงานหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่มีหัวข้อนะ ไพ่ออกมายังไงเราอ่านอย่างนั้นเลย แล้วเราก็ถามอะไรที่เราอยากถามเราก็ถามไปพร้อมๆกันเลย มา นึกถึงหน้าเขาเอาไว้นะคะ ก่อนอื่นมาเช็คพลังงานคุณกันก่อนว่าหน้าไพ่คลิปนี้ที่คุณเลื่อนผ่านเข้ามาเจอนี้ มันเป็นพลังงานของคุณไหมนะคะ ขอพลังงานครูบาอาจารย์เปิดทางเปิดพลังงานให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยนะคะ ดูซิว่าพลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไง พลังงานของคุณเป็นยังไงนะคะ ว้าว สวยงาม เป็นพลังงานของคนที่มีความซื่อสัตย์ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบแล้วก็ไม่ชอบเอาเปรียบใคร คุณเป็นคนมีความยุติธรรม ชอบความยุติธรรม เป็นคนตรง เพราะฉะนั้น อะไรที่จะเกิดขึ้นหรือผ่านเข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้คุณชั่งน้ำหนักไตร่ตรองใคร่ครวญพิจารณา ชอบความถูกต้องนะคะ พลังงานของคุณดีมากๆ เห็นถึงความมั่นคงในตัวคุณ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ คุณเหมือนจะได้รับโชค มีโอกาสใหม่ๆ สิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับตัวคุณ หรือไม่เช่นนั้นจิตใจของคุณตอนนี้ค่อนข้างที่จะมั่นคงกับใครสักคนหนึ่ง ความรักครั้งนี้ที่คุณมอบให้กับเขา หรือตัวคุณเองนี่แหละ ถ้าใครได้คุณไป มันเหมือนของล้ำค่าเลยอะ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับคนที่คุณรัก เป็นคนที่มีความมั่นคง เห็นคุณค่าคนที่คุณรัก หรือไม่ถ้าคนรักเขาได้รู้จักกับคุณ เขาจะเห็นคุณค่าความเป็นตัวตนของคุณ ที่มันแสนจะประเสริฐอ่ะ เออ เป็นคนดีคนนึงอ่ะ เออ คุณน่าจะผ่านอะไรมาเยอะค่ะ ชีวิตของคุณ ผ่านปัญหาผ่านทุกข์ผ่านเศร้าผ่าน คุณถึงเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ ชอบความยุติธรรม ชอบ ชอบความตรงชัดเจน เพราะว่าคุณได้ผ่านประสบการณ์มาเยอะในชีวิตของคุณ คุณมีกำแพงนะคะ คุณเป็นคนที่มีกำแพง ไม่ชอบให้ใครมาล้ำเส้น ก่อนที่คุณจะไว้วางใจใคร คนคนนั้นคุณต้องพิจารณาและไต่ตรองเป็นอย่างดี สวยงามค่ะ อีกอย่างหนึ่ง คุณเป็นคน รักอิสระ ชอบมีความสุข เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่ชอบทำให้ตัวเองมีความสุขอะเห็นคุณค่าในตัวเอง ใครอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขอะตัวคุณเองนะ ตอนนี้คุณก็น่าที่จะต่อให้มีแฟน คุณก็จะทำตัวเหมือนคนโสด หรือไม่คุณก็จะเป็นคนที่เปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือก ให้มีคนเข้ามาอยู่แต่ถามว่าเลือกไหมไม่หรอก กำแพงคุณหนาเลยอะ เพราะคุณเป็นคนที่มีรสนิยมที่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้ว เพราะว่า ต้องผ่านการกลั่นกรองของคุณมาเป็นอย่างดี เพราะการที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณ ตอนนี้คุณก็สบายดีอะ คุณอยู่ใช้ชีวิตคุณเอง คุณก็สบายดีอะ ไม่จำเป็นจะต้องมีความรัก คุณมีตัวเลือกทางเลือก แต่ถามว่าเลือกก็ไม่ได้เลือก คุณก็ใช้ชีวิตชิลๆสบายๆของคุณไป เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ คนคนนั้นต้องเห็นคุณค่าในตัวคุณ ขณะเดียวกันคุณ ต้องอ่าโปรไฟล์คนคนนั้น จิตใจของคนนั้น คุณต้อง สัมผัสได้ สื่อได้ว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ดีและบริสุทธิ์ใจมั่นคงซื่อสัตย์กับคุณจริงๆ เท่านั้นกว่าจะผ่านด่านของคุณได้ นี่คือพลังงานของคุณค่ะ บอกได้เลยคุณไม่ใช่คนที่จะเปิดใจรักใครง่ายๆ แต่ดูเหมือนจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ โปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์เก่ง ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่ว่า ถามว่าคำว่าคุณไปอ่า friendly เหมือนอ่าทักทายยิ้มหัวเราะร่าเริงสดใส ทำตัวเหมือน จะรักเขานะ ทำตัวเหมือนอ่อย เหมือนมีการโปรยเสน่ห์ แต่ถามว่าคุณรักไหมไม่หรอก คุยเฉยๆ ก็ไม่ได้ว่าให้ความพิเศษอะไร จนกว่าคุณจะมั่นใจกับคนคนนั้นจริงๆ ถึงจะผ่านด่านคุณได้ ถ้าพลังงานนี้ตรงกับของคุณ คลิปนี้เราไปกันต่อค่ะ มา นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะคะ ถ้าพลังงานเมื่อกี้ตรงกับของคุณ คลิปนี้เป็นของคุณค่ะ พลังงานอาจจะสลับกันได้เนาะ ดูซิว่าใครคนนั้นของคุณตอนนี้ เขาสบายดีไหม เขาสบายดีไหม อ่า เขาน่าจะมีตัวเลือกทางเลือกในชีวิตหรือเขาน่าจะคิดแผนโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่เป็นการคิดนะคะ ยังแตะต้องและสัมผัสไม่ได้คนคนนี้น่าจะคิดฟุ้งอยู่ อ้าว น่าจะเป็นเรื่องความรัก ความรู้สึก บอกได้เลยว่าคนคนนี้ คิดเยอะฟุ้งซ่าน ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตเขาตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในชีวิตเขามากมาย ถามว่าเขาสนใจไหมไม่ เขายังจิตใจความรู้สึกของเขายังติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ ถ้ากับคุณก็คือเกี่ยวกับคุณนั่นแหละ เอาตรงๆเลยอะ เหมือนเขายังจิตใจของเขายังยึดติดกับสิ่งเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ ต่อให้จะมีคนเข้ามาเขาก็เหมือนเบือนหน้าหนี ไม่ได้รู้สึกอินไปกับคน คนที่เข้ามาในชีวิตเขา ตัวเลือกที่เข้ามา คนคนนี้ยังคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่ ถ้ามีประเด็นกับคุณนะคะ หรือไม่ก็ในชีวิตเขานั่นแหละ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ผิดหวัง สิ่งที่เขาคิดเอาไว้คาดหวังเอาไว้ มันไม่เป็นดั่งที่เขาหวัง มันเป็นพลังงานที่ตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะหัวร้อน เขาผิดหวังกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเขาในสิ่งที่เขาหวังเอาไว้คาดอาคิดเอาไว้ เขาค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นในชีวิตนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะหัวร้อนเอาแต่ใจ ตอนนี้เหมือนเขาอยากไปเริ่มต้น อะไรใหม่ๆในชีวิตของเขา เหมือนเขาเป็นพลังงานที่อยากจะเคลียร์ปัญหา เคลียร์ความรู้สึก เคลียร์ชีวิตตัวเองเพื่อมุ่งมั่นที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ น่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ ตอนนี้นะ เขาพยายามจะจัดการชีวิตของเขาค่ะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้เอาแต่ใจมากเลยอะ คนที่คุณ คิดถึงเนี่ย ตอนนี้นะ อารมณ์ของเขานะ เหมือนเขากำลังจะไปเคลียร์ไปจัดการหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขา พยายามจะจัดการชีวิตของเขา เหมือนเขารู้สึกว่าเขาเสียใจจมปลักกับสิ่งนั้นมานานแล้วเขาฟุ้งซ่านมานานแล้วมันถึงจังหวะเวลาที่เขาจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจกับชีวิตของเขาจัดการชีวิตของเขานะคะ บอกได้เลยอารมณ์เขาอะจริงๆคนคนนี้ฉลาดนะ มีความขยันมีความมุ่งมั่น แต่ตอนวันเนี้ยขณะเนี้ยอารมณ์เหมือนเด็กมากเลยอะ เหมือนอารมณ์เขามันเหมือน จนเขาต้องจัดการกับอารมณ์ตัวเองอะอืม บางครั้งก็เสียใจบางครั้งก็เหมือนโมโหตัวเอง บางครั้งก็เป็นฟีลอารมณ์เหมือนเด็กอะนะคะ อารมณ์ของเขาชีวิตของเขาตอนนี้นะ ดูซิว่าตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ อารมณ์ของเขาตอนนี้นะ ที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน อารมณ์ของเขาเป็นยังไง นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณเป็นยังไงนะตอนนี้นะ คิดเรื่องของคุณนะคะ คิดวนไปวนมา มัน ไม่ มันไม่สามารถเอาความรู้สึกนี้ออกไปเอาออกไปจากหัวเขาได้เลย คิดไม่ตกอ่ะ คิดวนอยู่นั่นอ่ะ จะเอายังไงก็ไม่เอา คิดวนไปวนมา แต่ที่แน่ๆ อยากกลับมาหาคุณอ่ะ เนี่ย ไพ่พลังงานเขาเมื่อกี้เลยเห็นไหมคะ เขายังเสียใจเรื่องของคุณอยู่ เขายังคิดถึงเรื่องของคุณอยู่ ยังเอาออกจากหัวเขาไม่ได้ถึงแม้ว่าพวกคุณจะจบกันนานแค่ไหนก็ตาม คนคนนี้เขามีความรู้สึกว่า มีฟีลอยากเอาชนะคุณอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ มันจากพลังงานหน้าไพ่เขาเมื่อกี้นะ เขาเอาแต่ใจ เหมือนเขาดื้อ เหมือนเขาเป็นอารมณ์ที่ใจร้อนหัวร้อน ดื้อรั้น เหมือนเด็ก เป็นฟีลอารมณ์อยากเอาชนะคุณ แต่อยากไปหาคุณนะ เสียดายคุณบอกนี่พลังงานเขาเมื่อกี้เห็นไหมคะ เขาอยากไปเริ่มต้นใหม่กับคุณ บอกได้เลยว่าคนคนนี้เสียดายคุณ ถ้าทำอะไรผิดกับคุณเขารู้นะคะ คนคนนี้ อยากไปเริ่มต้นใหม่กับคุณ เนี่ยอยากไปขอคืนดีกับคุณ คิดถึงแต่เรื่องของคุณ อยากกลับไปหาคุณ อยากให้ความรักครั้งนี้มันมันสำเร็จไปด้วยกันน่ะ อืม เนี่ยพลังงานเข้ามาอีกแล้วค่ะ เปิดไพ่ไปพร้อมๆกันมันเห็นเลยว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่อยากจะเข้าหาคุณ อยากเคลียร์ปัญหาเหมือนเขาใจร้อนน่ะ เป็นฟีลอารมณ์ที่หัวร้อน ดื้อรั้นเหมือนอยากเข้าหาคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ มันเหมือนไพ่การเดินทางเลยนะคะ ไม่ทราบว่าคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ คนรักของคุณเดินทางมาหาคุณหรือยัง มีไหม มีไหมคะ ถ้าไม่มี มันจะมีคนเดินทางมาหาคุณนะ คนที่ผิดหวังกันไป คนที่ทำให้คุณเสียใจอ่ะ จะมีการเดินทางเข้ามาเหมือนตั้งหน้าตั้งตาแบบไม่ฟังอะไรอ่ะ อารมณ์เหมือนพวกดื้อรั้นอ่ะ หน้ามึนๆ เหมือนไม่ฟังอะไรอ่ะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาเสียดายคุณนะ เป็นฟีลอารมณ์ที่เสียดายอ่ะ เขาคิดมาอย่างดีแล้วนะคะ การพวกคุณน่าจะนิ่งเงียบกันไปสักระยะใหญ่ๆแล้ว เพราะเป็นไพ่ Hermit เกิดขึ้น แล้วการที่เขาเข้ามาเขาคิดมาเป็นอย่างดีแล้วค่ะ คิดมาเป็นอย่างดีแล้ว น่าจะใช้เวลามานานละ ระหว่างคุณกับเขา บางพลังงานเป็นปีเลยแหละ ไม่ใช่แค่วันสองวันเดือนสองเดือน เพราะวิวออกมาเขารู้สึกว่าเขาคิดไตร่ตรองใคร่ครวญมาเป็นอย่างดีแล้ว คุณกับเขาน่าที่จะรู้จักกันมานานบางพลังงาน ถ้าไม่นานก็รู้สึกว่า อ่า เขารู้สึกว่าไตร่ตรองใคร่ครวญพิจารณาและเขาเหมือนจะเข้าใจละ เข้าใจตัวคุณ เข้าใจชีวิต จนวันนี้เขารู้สึกว่าการกลับมามันเป็นการกลับมาที่เขาจะคิดมาเป็นอย่างดี นะคะ คนคนนี้นะ อ่า อ่ะ มาเอาความรู้สึกเขาต่อซิ คิดการที่จะกลับมาแล้วจะยังไง เขารู้สึกยังไง แต่ใจอ่ะเนี่ยอยากกลับมาค่ะ อยากกลับมามาก พลังงานเกิดขึ้นอีกละ พลังงานของเขา เขารู้สึกว่าเขาฟุ้งค่ะ คิดเยอะ เขาอยากมาเคลียร์ปัญหาทุกอย่าง ตอนนี้ถ้าคุณบล็อกเขานะ คนคนนี้อยากเคลียร์กับคุณมาก เขาคิดเยอะมาก คุณน่าจะนิ่งใส่เขามากๆเลยอะตอนเนี้ย ถ้าคุณนิ่งใส่เขาคนคนนี้หัวร้อนมากเลยนะ พลังงานถ้าคุณนิ่งใส่เขานะ ถ้าคุณบล็อกเขาอยากให้คุณปลดบล็อก เขารู้สึกว่าเขาอยากมาหา มาถึงหน้าบ้านเลยอะเนี่ยพลังงานการ take action คนคนนี้เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ ยิ่งคุณนิ่งยิ่งต้องการ คนคนนี้ดูแบบความนิ่งของคุณมัน มันยั่วอารมณ์ มันยั่วความอยากเขามากๆเลยอะเออ ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงไม่รู้อะพอคุณนิ่งไปจบกันไปคนคนนี้ ถ้าเขานิ่งนะคะ ถ้าคนคนนี้นิ่งนะ สลับกันนะ คือนั่งไม่ติดอะทำเป็นนิ่ง ทำเป็นแสดงนิ่งใส่คุณอยากเอาชนะคุณ ที่ไหนได้อึดอัดใจว้าวุ่นใจ ฟุ้งซ่าน บอกได้เลยถ้าเขาเป็นคนนิ่งนะ แต่ถ้าคนคุณนิ่งอะคนคนนี้หัวร้อนนั่งไม่ติด อยากเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณบล็อกเขานะคะ เนี่ยเขารักคุณมาก ความรู้สึกของเขานะรักมาก แล้วก็อยากบอกว่ารักมาก คุณน่าจะใจดีกับเขาก่อนหน้านั้นเวลาอยู่ด้วยกัน คุณน่าจะเป็นคนรักที่ดีมากๆสำหรับเขา ดูแลห่วงใยใส่ใจเป็นผู้ให้ เขาเห็นถึงพลังงานความจริงใจของคุณนะคะ อยากบอกคุณว่ารักคุณมาก แล้วก็รักมาก และเห็นคุณค่าในตัวคุณ เสียดายคุณ คนคนนี้นะ อ่า แล้วคุณคิดกับเขายังไงมา เรามาลองเช็คความรู้สึกของคุณกันเนาะ ว่าคุณรักมากเหมือนเขาไหม เออ <laughs> คุณคิดยังไงกับเขา เกี่ยวกับเขานะ อ้าวจริงๆ คุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดีนะ จริงๆ พื้นฐานจิตใจของคุณน่ะบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนดี เพราะว่าไพ่พระเกิดขึ้น คุณปรารถนาดีต่อเขาถึงแม้ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตาม คุณยังมีความปรารถนาดีกับเขานะ จริงๆ ตัวคุณเองพยายามประคับประคอง พยายาม balance อารมณ์ความรู้สึกระหว่างคุณและเขามาโดยตลอด แต่ตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากจะอะไรแล้วกับเขา หรือก่อนหน้านั้นคุณทำดีที่สุดแล้ว พยายาม balance สถานการณ์ทุกอย่างแล้ว แต่เขาเลือกที่จะไม่กระตือรือร้นเลือกที่จะไม่ทำอะไร ทุกอย่างมันก็เลยต้องเป็นปัญหากันนะคะ แต่เชื่อว่าตัวคุณไม่ได้คิดร้ายกับเขา คุณชิลๆกับเขามากแล้วแต่เอาที่สบายใจ จริงๆ คุณเป็นคนที่แบบชิลๆมากกับความคิดก็คือทุกอย่างไม่อยากจะอะไรแล้วต่อไปนี้ อยากทำอะไรที่มันสบายใจ อยากอยู่ในจุดที่มันสบายใจ บางพลังงานคุณไหว้พระสวดมนต์ด้วยนะ คุณรู้สึกว่าคุณ พยายามที่จะ balance อารมณ์ตัวเอง ให้อยู่กับตัวเอง ให้ให้รู้สึกมีความสุข มีความสบายใจอยู่กับกับตัวเอง โดยที่ไม่อยากจะ รู้ร้อนรู้หนาวอะไรกับใครแล้ว คุณอยากจะปลดปล่อยความรู้สึกพันธนาการ ความอึดอัดใจทั้งหลายแหล่เกี่ยวกับเขา คุณอยากจะอยู่ในจุดที่คุณสบายใจ แล้วแต่เอาที่สบายใจ ถ้าเป็นเรื่องของเขานะคะ ไม่ทราบว่าตรงไหม มาดูซิว่าเขาจะทำยังไง แต่เห็นแล้วล่ะว่าเขาอยากเขาจะเดินทางมาหาคุณ เขาใจร้อนมาก เขาใจร้อนมาก แล้วแนวทางสิ่งที่จะเกิดขึ้นล่ะคะ แนวทางสิ่งที่จะเกิดขึ้น แนวโน้มระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไง จะเป็นยังไง เริ่มต้นใหม่ค่ะ ถ้าจบกันไปแล้วก็จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ พลังงานเนี่ยค่ะ จะได้ปลดปล่อย เหมือน อ่า ได้รู้ใจตัวเอง อะไรที่ทำให้กันเจ็บ ทำให้กันเสียใจ มันก็จะ อ่า ปลดปล่อยกันละ อ่า ไม่ ไม่มา ถ้าบล็อกก็คือจะปลดบล็อกนะคะ เนี่ยเห็นได้เลยว่า พวกคุณยังมั่นคงต่อกัน ถึงแม้ว่าจะจบกันไป มันก็ยิ่งทำให้รู้ว่า พวกคุณไม่ได้ปล่อยกัน พวกคุณยังมั่นคงต่อกัน พวกคุณรู้ใจตัวเองแล้วว่า จริงๆแล้วการจบกันไปครั้งนี้มันมันยังถือกันไว้ มันยังเห็นคุณค่า มันยังมั่นคง คือไม่ได้เปิดใจให้กับใครเลย ยังยึดติดซึ่งกันและกันนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่แน่นอน ไพ่ The World ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นอาจจะดูเมินเฉย อาจจะดูปฏิเสธคนคนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่า โอ๊ย ฉันเบื่อแล้วเรื่องความรัก ฉันรู้สึกว่าฉันเบื่อเหลือเกิน อะไรอย่างเงี้ย แต่คน <laughs> แต่ก็จะมีการดันทุลังเข้ามา อ่า เนี่ยค่ะ ขอเริ่มต้นใหม่ มีการง้อขอคืนดี จะทำให้ดีที่สุด การกลับมาครั้งนี้บอกได้เลย จะทำให้ดีที่สุด ถึงแม้ฝั่งหนึ่งจะรู้สึกว่าเอื่อมเบื่อหน่ายยังไงก็ตาม จะมาดูแลรับผิดชอบเห็นไหมคะ การกลับมาครั้งนี้จะมาดูแล support ดูแล แล้วทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่า ดีที่สุดอะจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วทำให้แบบความรักครั้งนี้มันเป็นความที่สุดเกิดขึ้น ไพ่ที่ดีที่สุดออกมา ไพ่ใบสุดท้ายออกมา จะมีการเข้ามา support ดูแลซึ่งกันและกัน เขาจะมาทำหน้าที่เป็นคนรักที่เป็นผู้นำ เป็นคนที่ดูแลชีวิตคุณได้ เพราะว่าตอนนี้ถ้ามาแบบครึ่งครึ่งกลางๆบอกได้เลยคุณไม่เอาแน่ๆ คุณเอื่อมละ หน้าตาคุณเอื่อมแล้ว จะมีการไปต่อนะคะ พลังงานหน้าไพ่จะมีการไปต่อด้วยกัน แล้วหาทางออกไปด้วยกัน เพราะว่าไม่ไปไม่ได้ค่ะ The Sun ออกมา การเริ่มต้นออกมา แล้วเขามามาแบบจริงจัง มาแบบดูแลคุณ เพราะฉะนั้น พวกคุณจะไปต่อกันยาวๆเลยค่ะ แล้วหาทางออกแสงสว่างไปด้วยกัน ความสุขไปด้วยกัน มันเหมือนพลังงานเหมือนในหนังเลยเนาะ เราเปิดหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันเลย อันนี้เราเห็นไปพร้อมกันเลย ถึงแม้ว่าจะจบกันไป พวกคุณไม่จบนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อมก่อนหน้านั้น เขาอาจจะไม่พร้อมที่จะมาพูดคุยกับเรา หรือตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะมาพูดคุยกับเขา แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะมีการกลับมาง้อขอคืนดี แล้วคนคนหนึ่งก็จะตั้งใจทำอย่างเต็มที่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพื่อที่จะได้ไปต่อด้วยกันแบบยาวๆ ไปจนแก่จนเฒ่าประมาณนั้น มันอาจจะดูสวยหรูไปหน่อยเนาะ คนเรา ไม่ทราบว่ามันไปตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ดูให้มันเป็นเรื่องบันเทิงไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ยังไงก็ตาม ขอดูเป็นเรื่องสนุกสนุกไป อันนี้เราเปิดหน้าไพ่กันสดๆไปเลยนะคะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Money Gold Tarot ด้วยนะคะ